เพราะความยากจน เธอจึงต้องหาเงินเลี้ยงตัวเอง แต่เธอดันพลาดไปมีความสัมพันธ์กับสามีครู จนเป็นเรื่องราวบานปลาย และรักสามเศร้าจนเกิดขึ้น สวัสดีค่ะ พบกับสปอย movie วันนี้แอดมีหนังเรื่อง บาปรัก 2013 มาสปอยเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ หนังได้เปิดเรื่องมาที่ยอนมี สาวสวยมหาลัยแห่งหนึ่ง เธออยู่ตัวคนเดียวในห้องเช่า พ่อแม่ของเธอนั้นจากไปหมดแล้ว เธอจึงต้องหางานทำเพื่อจะได้เรียนให้จบ และงานก็ไม่มีมากนัก พอกลางวันเธอต้องไปเรียน ส่วนกลางคืนเธอต้องมาทำงานเป็นเด็กเอ็นในคลับแห่งหนึ่ง ยอนมีเป็นเด็กสาวที่มีหน้าตาสะสวย ถือว่าน่ารักเลยทีเดียว เธอจึงได้เป็นขวัญใจของบรรดาแขกๆที่มาใช้บริการ แต่เงินเดือนที่คลับก็ไม่ค่อยพอกับรายจ่ายมากเท่าไหร่นัก เธอจึงตัดสินใจออกไปกับแขกอยู่หลายครั้ง เพื่อเงินเธอทำได้ทุกอย่างเพื่อแลกเงินมา แต่ทว่าชีวิตของเธอมันก็รันทดยิ่งนัก พอได้เงินมา พี่ชายที่เป็นลูกติดของพ่อเลี้ยง ก็มักจะมารีดไถเงินเธออยู่ประจำ ถ้าเธอไม่ให้มัน มันก็จะลงไม้ลงมือกับเธอ เธอจึงจำใจยอมให้เงินมันไป และในวันต่อมา เธอก็ไปเรียนตามปกติ เธอมีนิสัยไม่ค่อยพูดจากับใคร ในบางครั้ง เธอก็ไม่มาเรียน เพราะมัวไปนอนกับแขกจนมาเรียนไม่ได้ และในคืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังดูแลแขกอยู่นั้น เธอก็ได้พบเข้ากับแขกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าทงฮยอก จริงๆ แล้วทงฮยอกก็มาเที่ยวที่นี่อยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ไม่เคยเรียกใช้บริการเธอเลย เพราะว่าคิวของเธอนั้นยาวมาก จนกระทั่งวันนี้หัวหน้าของยอนมี สั่งให้เธอมาดูแลทงฮยอก เธอจึงจัดบริการให้เขาแบบเต็มๆ แบบถึงเนื้อถึงตัวกันเลยทีเดียว จนทงฮยอกชอบอกชอบใจยอนมีขึ้นมา เพราะความสวยและน่ารักของเธอมันบาดใจซะเหลือเกิน เขาจึงขอให้เธออยู่กับเขาในคืนนี้ เธอเองก็ไม่ปฏิเสธ และแล้วทั้งสองคนก็พากันไปจัดหนักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ด้วยความที่ยอนมีเร้าใจเป็นอย่างมาก ทงฮยอกเลยติดอกติดใจ เขาจึงขอเลี้ยงเธอไว้เป็นกิ๊กลับๆของเขา พอตกรุ่งเช้า ยอนมีก็ได้ไปเรียนตามปกติเหมือนเช่นเคย วันนี้ครูจูฮีครูประจำชั้นของเธอ ได้เรียกเธอมาคุย เรื่องที่เธอขาดเรียนอยู่บ่อยครั้ง ครูถามเธอว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่สบายใจเรื่องอะไรบอกครูได้นะ แต่ยอนมีก็ก้มหน้าก้มตาทำหน้าเศร้า และเดินออกจากห้องไป ครูจูฮี เธอมีสามีแล้ว และเธอก็อยากมีลูกมากๆ แต่ก็ไม่มีสักที ไม่รู้ว่าทำไม ไม่รู้ว่าสามีของเธอนั้นไม่มีน้ำยา หรือเป็นเพราะว่าตัวของเธอเองไม่แข็งแรงกันแน่ แต่พอมีกิจกรรมกับสามีที่ไร สามีก็มักจะไม่ค่อยมีอารมณ์สักเท่าไหร่ และในตอนที่สามีของเธอลุกเข้าห้องน้ำนั้น บังเอิญมีข้อความส่งมาในมือถือของสามีเธอ เธอจึงเกิดความสงสัย จึงถือวิสาสะเอามือถือของสามีมาดู เธอได้เห็นข้อความของผู้หญิงคนหนึ่งส่งมาทักทายสามีของเธอตอนดึก แล้วเธอ ก็เข้าไปดูรูปของผู้หญิงคนนั้น ซึ่งผู้หญิงคนนั้น หน้าตาก็คล้ายลูกศิษย์ของเธอมาก แต่เธอก็คิดว่ามันคงไม่ใช่ลูกศิษย์ของเธอหรอก เพราะลูกศิษย์ของเธอนั้นเป็นคนเรียบร้อย พอตกรุ่งเช้า ครูจูฮีกับสามีก็มานั่งกินข้าวด้วยกัน ครูจูฮีสงสัยมากว่าผู้หญิงในรูปคนนั้นเป็นใครกันแน่ แต่เธอก็ไม่ได้ถามสามีออกไป เธอจึงไปค้นประวัติของลูกศิษย์ของเธอที่มีชื่อว่ายอนมี ปรากฏว่ายอนมีและหญิงสาวที่ส่งข้อความมาหาสามีของเธอนั้น เป็นคนคนเดียวกันจริงๆ เพราะว่าเบอร์ที่ส่งมาหาสามีของเธอนั้น มันดันไปตรงกับประวัติของยอนมีเป๊ะเลย หลังจากที่ได้รู้ความจริง ครูสาวจึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษาทนายของเธอ เพื่อจะไปฟ้องหย่าสามีและเรียกค่าเสียหายให้ล้มละลายกันไปข้างหนึ่ง ทนายจึงแนะนำให้ไปหาหลักฐานมาให้มากที่สุด และจับชู้เขาให้ได้คาหนังคาเขา ถ้าเป็นรูปถ่ายหรือวิดีโอยิ่งดีมาก ภาพได้ตัดมาที่ยอนมีและทงฮยอก สามีของครูจูฮี ทั้งสองคนกำลังกุ๊กกิ๊กหวานซึ้งกัน ถึงแม้ว่าทงฮยอกจะเลี้ยงยอนมีเอาไว้ แต่ยอนมีก็ทำงานอยู่ที่เดิมอย่างเช่นเคย และในวันนี้ที่เธอมาทำงาน พี่ชายของเธอก็เข้ามาหาเธอที่ทำงาน เพื่อมารีดไถเงินอีกแล้ว แถมยังทำร้ายเธอต่อหน้าบรรดาแขกๆของเธออีกด้วย และในวันต่อมายอนฮีก็ไปเรียนตามปกติ ในระหว่างที่เธอเข้าห้องน้ำนั้น เธอก็ได้โทรไปหาหัวหน้าของเธอ และอธิบายเรื่องที่พี่ชายของเธอไปอาละวาดที่คลับ แต่หัวหน้าของเธอก็ไม่อยากฟังคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น เพราะเหตุการณ์เมื่อคืนมันทำให้คลับนั้นเสียชื่อเสียง หัวหน้าจึงให้เธอพักงานไปก่อน ยอนฮีรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากและขอร้องหัวหน้า เพราะหากเธอไม่มีงานทำ เธอก็จะไม่ได้เรียนต่อ ในขณะนั้นเองครูจูฮีก็ได้เข้ามาในห้องน้ำพอดีและได้ยินเรื่องราวทุกอย่างของยอนฮี เธอก็เกิดความสงสารลูกศิษย์ขึ้นมา ทั้งๆที่ลูกศิษย์คนนี้แอบกินผัวตัวเองแท้ๆ พอยอนฮีออกมาจากห้องน้ำก็จะเอเข้ากับครูจูฮี ครูจูฮีจึงอาสาไปส่งเธอที่บ้าน และยื่นข้อเสนอให้กับยอนมีว่า เธอสนใจจะมาทำงานที่บ้านของครูไหมสัก2 เดือน ที่นี่อยู่ฟรีกินฟรีนะ มีเงินให้ มีอาหารให้ และยังมีที่พักให้อีกด้วย แต่ยอนมีก็ไม่ได้ตกลง เพราะเธอรู้สึกเกรงใจครูมาก พอเธอเข้ามาที่ห้องพัก เธอก็ได้เห็นสภาพห้องของเธอที่มีข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมด คงเป็นฝีมือของใครไม่ได้ นอกจากพี่ชายของเธอนั่นเอง พี่ชายตัวแสบของเธอมันรื้อข้าวของของเธอ เอาของมีค่าไปทั้งหมด แม้กระทั่งบัตร ATM ของเธอมันก็เอาไป ยอนมีรู้สึกว่าเธอไม่อยากใช้ชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว ชีวิตนี้ช่างบั่นซบซะเหลือเกิน เธอจึงตัดสินใจโทรหาครูจูฮี และตกลงจะไปทำงานที่บ้านของครู และนั่นมันก็เข้าตามแผนของครูพอดี จริงๆแล้วครูจูฮีก็แค่อยากให้ยอนมีและสามีของเธอได้อยู่ร่วมบ้านเดียวกัน เพื่อที่ว่าครูจูฮีนั้นจะได้ติดกล้องวงจรปิดและฟ้องหย่าสามีเร็วๆของเธอนั่นเอง ต่อมายอนมีก็ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านของครูจูฮี ยอนมีไม่รู้เลยว่า ทงฮยอกนั้นเป็นสามีของครูจูฮี พอตกค่ำๆทงฮยอกก็ได้กลับมาที่บ้าน จึงทำให้ยอนมีและทงฮยอกถึงกับอึ้งและตกใจมาก ที่รู้ว่ายอนมีนั้นเป็นลูกศิษย์ของเมียตัวเอง และทงฮยอกเองก็เป็นสามีของครู แต่ทั้งสองคนก็เก็บอาการเอาไว้ เพื่อไม่ให้ครูจูฮีรู้ว่าทั้งสองคนรู้จักกัน บรรยากาศในวันนี้มันก็ดูอึมครึมเป็นอย่างมาก พอตกดึกๆ ทงฮยอกก็แอบเข้าไปที่ห้องของยอนมี เขาถามเธอว่าหนูกำลังคิดจะทำอะไรกันแน่ หนูเป็นลูกศิษย์ของเมียฉันเหรอ มาทำอะไรที่นี่ พรุ่งนี้กลับไปเลยนะ เดี๋ยวก็ซวยกันไปหมดหรอก ส่วนยอนมีเธอก็ตอบไปว่า หนูไม่รู้ว่าครูจูฮีเป็นเมียของพี่ และหนูก็กลับบ้านไม่ได้แล้วด้วย หนูไม่มีที่ไปแล้ว และเงินตอนนี้ก็ไม่มีแล้วด้วย พอตกเย็นหลังเลิกเรียน ครูจูฮีและยอนมีก็ได้กลับมาที่บ้านพร้อมกัน ครูจูฮีก็บอกให้ยอนมีเข้าไปบ้านก่อน เพราะว่าครูนั้นมีธุระข้างนอกนิดหน่อย ค่ำๆถึงจะกลับ ทงฮยอกที่ได้เห็นยอนมีกลับมาคนเดียว ก็ถามเธอออกไปด้วยความสงสัย ยอนมีก็บอกไปว่าครูจูฮีนั้นไปทำธุระค่ำๆถึงจะกลับ พอทงฮยอกได้ยินดังนั้น เลือดในกายก็ฉูบสีดขึ้นมาด้วยบรรยากาศแล้วก็อารมณ์พาไป ทำให้ทั้งสองคนไม่รอช้า เขาจัดหนักทำเหมือนอย่างกับของขาดมานาน ในระหว่างที่ทั้งสองคนโบ๊ะบ้ากันอยู่นั้น ครูจูฮีเธอก็ได้เข้ามาที่บ้าน และได้ยินเสียงทั้งสองคนร่วมรักจนเข่าของเธอนั้นแทบทรุด จนฟังเสียงนั้นไม่ไหว เธอได้มานั่งคิดว่าจะทำยังไงต่อดี เธอจึงเดินไปปัดรูปปั้นให้แตกเพื่อให้ทั้งสองคนนั้นรู้ตัว แล้วครูจูฮีก็รีบวิ่งออกจากบ้านไป ยิ่งนับวันครูจูฮีก็ต้องก้ำกลืนฝืนทนที่ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันอย่างน่าไม่อายในบ้านของเธอ ครูจูฮีแซงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ว่าทั้งสองคนนั้นคบกันอยู่ นับวันยอนมีเธอก็ยิ่งได้ใจทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสามีของครู บางครั้งเธอก็เล่นหน้าเล่นตาสามีของครูแบบไม่ไว้หน้าครูเลยทีเดียว และความรู้สึกของยอนมีในตอนนี้เธอก็มีความสุขมากๆ มากซะจนอยากได้ผัวครูมาเป็นผัวตัวเอง และมีอยู่วันหนึ่งพี่ชายของยอนมีได้รู้ว่ายอนมีมาหลบอาศัยอยู่กับครู เขาก็เลยมาอาละวาดที่บ้านของครู เพื่อจะมาขอเงินยอนมี แต่ยอนมีก็ขอร้องให้พี่ชายอย่ามายุ่งที่นี่อีก เพราะว่าที่นี่เป็นบ้านของครู ครูมีบุญคุณกับยอนมีมาก แต่พี่ชายก็ไม่ฟัง และอยากจะเอาเงินให้ได้ ครูที่เห็นเหตุการณ์ก็เกิดความรำคาญ จึงยื่นเงินให้กับพี่ชายของยอนมีไป เอาเงินนี้ไปและไสหัวออกจากที่นี่ไปซะ และอย่ามายุ่งที่นี่อีกเป็นอันขาด พี่ชายยอนมีที่ได้เงินก็รีบชิ่งหนีทันที ครูจูฮี ได้ขึ้นไปถามยอนมีว่านั่นพี่ชายของเธอหรอ ยอนมีจึงบอกไปว่าเขาไม่ใช่พี่ชายแท้ๆของหนูหรอก ครั้งหนึ่งเราเคยอาศัยอยู่ด้วยกัน แม่ของหนูแต่งงานใหม่ และนั่นก็คือลูกติดของผัวใหม่แม่ และในคืนหนึ่งขณะที่ทงฮยอกกลับมาเหนื่อยๆและกำลังจะเข้านอนอยู่นั้น เขาก็บังเอิญเหลือบไปเห็นอะไรวาวๆแวบๆแปลกๆที่ติดอยู่ตรงขาโต๊ะ เขาจึงเดินเข้าไปดู ปรากฏว่าสิ่งนั้นมันก็คือกล้องวงจรปิดนั่นเอง เขาตกใจมากว่าภรรยาของตนเองเป็นคนเอามาติดไว้แน่ๆ เขาจึงรีบค้นหากล้องที่เหลือ จากนั้นเขาก็เข้าไปถามเมียตัวเองว่าคุณแอบติดกล้องวงจรไว้หรอ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย เอามาติดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณชักจะละเมิดความเป็นส่วนตัวของผมมากเกินไปแล้วนะ ถ้าเป็นแบบนี้เราคงจะอยู่กันไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เราเลิกกันเถอะ ครูจูฮีที่เก็บกดมานานก็ตะคอกใส่สามีบ้าง สิ่งที่คุณทำในบ้านของฉันมันดีมากนักหรอ คุณเองกับลูกศิษย์ของฉันก็มีอะไรกันโดยไม่ละอายแก่ใจเลยสักนิด เรื่องของคุณกับยอนมีฉันรู้มานานแล้ว และต่อจากนี้ฉันจะไม่ทนอีกต่อไป เลิกก็เลิก หลังจากทั้งสองคนทะเลาะกันเสร็จ ทั้งสองคนก็แยกย้ายกันไปนอนคนละห้อง ทงฮยอกได้เข้าไปหายอนมี และบอกกับยอนมีเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมด รวมไปถึงแผนการที่ครูให้ยอนมีมาอยู่ที่บ้านหลังนี้อีกด้วย ยอนมีที่ได้รู้ว่าทงฮยอกกับครูได้เลิกลากันแล้ว เธอก็แอบดีใจและทำเหมือนจะยิ้มออกมาอย่างสะใจ เพราะว่าเธอนั้นรอเวลานี้มานานแล้ว และแล้วทั้งสองคนกันจนถึงเช้าเพื่อฉลองความโศก ส่วนครูจูฮีที่เสียใจก็ได้ออกไปกินเหล้ากับเพื่อน พอตกรุ่งเช้าพอเธอตื่นขึ้นมา เธอก็เห็นซากแมวตายมานอนอยู่ข้างๆของเธอ เธอตกใจและกรีดลั่นบ้าน ทงฮยอกที่ได้ยินเสียงครูจูฮี เขาจึงรีบเข้าไปดู ก็พบว่ามีซากแมวนอนตายอยู่ตรงนั้น เขารีบจัดการนำซากแมวออกมา และคิดว่านี่คงเป็นฝีมือของยอนมีแน่ๆ เขาจึงเดินไปถามยอนมีว่าหนูทำแบบนี้ทำไม เอาแมวไปไว้บนเตียงของครูจูฮีทำไม มันเหมือนรางไม่ดีรู้ไหม ส่วนยอนมีเองก็ทำหน้าซื่อเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา พอถึงวันนัดเซ็นใบหย่า ในตอนแรกดูเหมือนทั้งสองคนจะไม่ยอมหย่ากัน แต่สุดท้ายทั้งสองคนก็ได้หย่ากันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนยอนมีเธอก็คิดว่าต่อนนี้ไปจะไม่มีใครหน้าไหนมาเอาธงฮยอกไปจากเธอได้ และใครที่คิดจะมาขัดขวางความสุขของเธอ เธอก็จะจัดการมันซะ ว่าแล้วเธอก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหาพี่ชายของเธอและนัดให้เขามาเอาเงิน พอถึงเวลานัด เธอก็ได้นำรถของคุณจูฮีขับออกมาหาพี่ชาย เธอเห็นพี่ชายยืนรอเธอแบบชิวๆที่ข้างถนน เธอจึงรีบขับรถพุ่งชนพี่ชายของเธอตอนแรกก็ยังไม่ตาย แต่ยอนมีก็ขับรถเข้าไปทับเขา ทับไปทับมาจนพี่ชายของเธอเดสมอเล่ไป พอตกรุ่งเช้าก็มีตำรวจเข้ามาหาเธอที่บ้าน มาบอกข่าวร้ายว่าพี่ชายของเธอนั้นเสียชีวิตเพราะว่าถูกรถชน เธอที่รู้ข่าวก็แซงทำเป็นตกใจและเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นและยังแกล้งถามตำรวจไปอีกว่าคุณตำรวจรู้ไหมคะว่าใครขับรถชนพี่ชายของหนูตำรวจจึงบอกไปว่าแถวนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดเลยถ้าได้เรื่องยังไงเดี๋ยวผมจะติดต่อมาใหม่นะครับพอตกรุ่งเช้าครูจูฮีที่กำลังจะออกไปทำงานก็ได้เห็นกระจกรถของเธอแตกแถมล้อยังมีรอยเลือดติดอีกด้วยเธอจึงรีบโทรไปหาช่างเพื่อที่จะเอารถไปซ่อมและเธอก็เอาเรื่องนี้ไปบอกทงฮยอกให้รู้ว่ากระจกของเธอนั้นแตกและนี่คงเป็นฝีมือของยอนมีแน่ๆขนาดแมวตายเธอยังอุ้มมาไว้ที่เตียงได้เธออาจจะไม่พอใจและเอาก้อนหินมาทุบกระจกของฉันก็ได้ทงฮยอกที่ได้ยินดังนั้นจึงรีบไปหายอนมีที่ห้องทันทีและด่าเธอว่าทำไมทำแบบนี้มันชักจะมากเกินไปแล้วนะและเขาก็ได้ลงไม้ลงมือกับเธอยอนมีแซงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นและทำเหมือนกับจะร้องไห้ออกมาและในวันต่อมาครูจูฮีได้นำกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่หน้ารถมาเปิดดูเธอก็ได้เห็นภาพสยดสยองและเรื่องราวทั้งหมดที่ยอนมีทำกับพี่ชายของเธอครูจูฮีไม่คิดเลยว่ายอนมีจะมีนิสัยโหดเหี้ยมเช่นนี้ครูจูฮีจึงเข้าไปถามยอนมีที่ห้องว่าเธอทำไมต้องทำกับพี่ชายของเธอขนาดนี้แต่ทว่ายอนมีกลับไม่แสดงสีหน้าใดๆทั้งสิ้นแม้แต่สำนึกผิดก็ไม่มีเลยยอนมีได้เอ่ยบอกครูไปว่าผัวครูก็คือผัวหนูเขารักหนูและเขาก็จะแต่งงานกับหนูด้วยหากใครมาขวางความรักของเรามันผู้นั้นจะต้องตายครูจูฮีจึงไล่ยอนมีออกจากบ้านไปเพราะทนกับพฤติกรรมของเธอไม่ไหวแล้วแต่ยอนมีก็ยังเถียงครูไปว่าครูนั่นแหละที่ต้องออกไปนั่นจึงทำให้ครูจูฮีทนไม่ไหวอีกต่อไปและเดินออกจากบ้านเพื่อเอาหลักฐานไปส่งให้กับตำรวจแต่พอมาถึงหน้าโรงพักครูก็หยุดคิดขึ้นมาว่าที่ยอนมีทำลงไปนั้นคงเป็นเพราะชีวิตของเธอเจออะไรมามากมายและที่ลงมือไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบแน่ๆพอคิดได้ดังนั้นเธอก็เริ่มสงสารยอนมีขึ้นมาและคิดจะเปลี่ยนใจไม่แจ้งความแล้วยอนมีในตอนนี้ความแค้นในใจของเธอมันมีมากล้นเหลือเกินเธอจึงเดินไปซื้อยาเบื่อหนูเพื่อจะแอบใส่อาหารให้ครูกินพอเธอกลับมาที่บ้านยอนมีก็เข้าไปออเซาะทงฮยอกแต่ทว่าทงฮยอกกลับไม่เล่นด้วยเพราะเขารู้สึกโกรธเธออยู่ยอนมีจึงใช้ท่าไม้ตายอ่อยทงฮยอกอย่างสุดฤทธิ์สุดพลังก็สุดจะต้านทานความหื่นไว้ไม่ได้จึงจัดให้ยอนมีไปหนึ่งดอกครูจูฮีที่กลับมาถึงบ้านก็ได้เห็นเข้ากับภาพบาดตาบาดใจขนาดมีเรื่องบานปลายขนาดนี้ทั้งสองคนก็ยังจะมีกระจิตกระใจกันได้ลงยอนมีเธอก็รู้ว่าครูดูอยู่เธอก็ตั้งใจอยากจะให้ครูดูว่าเธอกำลังมีความสุขมากแค่ไหนครูจูฮีในตอนนี้มือไม้สั่นไปหมดทำอะไรไม่ถูกจากที่เคยสงสารเด็กคนนี้ก็กลายเป็นความแค้นขึ้นมาทันทีหลังจากที่ครูจูฮีได้เห็นเธอจึงตัดสินใจ เดินทางไปที่ร้านขายยา และไปซื้อยาเบื่อหนูมาเหมือนกัน ครูจูฮีนั่งคิดทั้งคืนว่าจะทำยังไงดี จะฆ่ามันดีหรือไม่ฆ่าดี และแล้วพอตกรุ่งเช้า ครูจูฮีก็รีบตื่นแต่เช้ามาทำกับข้าวให้ทั้งสองคนกิน และใส่ยาเบื่อหนูลงไป ก่อนที่เธอจะออกจากบ้านไปทำงานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากที่ครูขับรถออกไปแล้ว ทั้งสองคนก็ได้ลงมากินข้าว ที่ครูจูฮีได้เตรียมเอาไว้ โดยไม่รู้เลยว่า นี่มันคือมื้อสุดท้ายของทั้งสองคน และแล้วยาก็เริ่มออกฤทธิ์ ทงฮยอกที่กินไปเยอะมาก จึงลงไปนอนชักดิ้นชักงออยู่กับพื้น ส่วนยอนมีกินไปได้นิดเดียว เธอจึงตะเกียกตะกายออกมาที่หน้าบ้าน และหวังว่าให้คนที่เดินผ่านไปมาช่วย ส่วนครูจูฮี หลังจากที่ได้ขับรถออกจากบ้านมานั้น ด้วยความเครียดจัด เธอจึงเอายาระงับประสาทของเธอขึ้นมากิน และโทรหาตำรวจ และเล่าเรื่องทุกอย่างให้ตำรวจฟัง ว่าเธอได้ลงมือฆ่าทั้งสองคน ด้วยการเอายาเบื่อหนูให้กิน และจะขอมอบตัวกับตำรวจ แต่ครูก็หารู้ไม่ว่า ในยาระงับประสาทของครูนั้น ยอนมีได้แอบใส่ยาเบื่อหนูลงไปเช่นกัน สุดท้ายครูก็ไม่รอด เพราะยานั้นออกฤทธิ์เร็วมาก จนครูเดสมอเล่มองเท่งไปในที่สุด ภาพได้ตัดมาที่งานศพของครูจูฮี ทงฮยอกที่ยังไม่ตาย ได้มาอาละวาดที่งานศพของครูจูฮี และถามเธอว่าทำแบบนั้นทำไม แค้นใจมากเลยเหรอ ทำไมต้องใส่ยาเบื่อหนูลงไปในอาหารให้เขากิน แต่ทงฮยอกก็หารู้ไม่ว่าการตายของครูจูฮีนั้น มันก็เป็นฝีมือของเมียน้อยของเขานั่นเอง ทงฮยอกคิดว่าครูจูฮีหนีความผิด จึงลงมือปลิดชีพตัวเอง ทงฮยอกจึงหันไปบอกเพื่อนชายของเขาว่า ยอนมีเธอน่าสงสารมากนะ เธอยังไร้เดียงสาเพราะเธอยังเด็ก ที่เธอทำลงไปก็แค่อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น แต่เธอก็ไม่เคยจะคิดลงไม้ลงมือ ให้ใครถึงแก่ชีวิตเลย สุดท้ายแล้วยอนมีและทงฮยอก พวกเขาทั้งสองคนก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบ้านของครูจูฮี และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นคู่รักคู่สร้างคู่สม อย่างกับผีเน่ากับโรงผุเลยนะคะ สงสารก็แต่ครูจูฮีที่ให้โอกาสศิษย์ของตนเอง แต่ศิษย์ตนเองก็ยังแหวงกัดตลอด และครูจูฮีทำไปทั้งหมดก็เพราะว่าสามีตัวแสบของเธอคิดไม่ซื่อกับเธอ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แอดขอฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วแอดจะหาหนังสนุกๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ